เรามาอัปเดตราคาทองวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ ราคาจะขยับเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน เราไปติดตามกันต่อเลยครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาทองวันนี้ประกาศครั้งที่หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที ราคาขยับขึ้นจากเมื่อวาน สองร้อย บาทนะครับ เรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยครับ ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพัน บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาท ขยับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อเลยครับ ราคารับซื้ออยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ขยับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อเลยครับ เริ่มกันที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบแปด บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท มาต่อกันที่ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาอยู่ที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท บวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท มาต่อกันที่ราคาทอง หนึ่ง บาทกันต่อนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในแต่ละร้านทองจะคิดค่ากำเนิดไม่เท่ากันนะครับ ก่อนที่จะทำการซื้อขายทองกันจริงๆ ต้องสอบถามทางร้านว่าค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ จะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ